ทานมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เป็นร้านกะเพราร้านเด็ดที่สุดสำหรับผมเลยนะครับ เขาใช้แบบเนื้อพิเศษที่แบบไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน เขาเรียกว่ากะเพรายกทัพเจ็ดกิโล นี่เห็นไหมฮะ ครับผม อืม ทีเขาก็ทำเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย อยู่กับผมมาเนี่ยตั้งแต่ผมแบบ เรียนหนังสืออะจนแบบแล้วอะ
จริงจะทานจริงเพราะพี่เรียนมา
ใช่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 เรียนเรียน สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีดีแหลกนะฮะวันนี้ผมจะพาไปต้องบอกว่าเป็นร้านร้านหนึ่งที่ผมทานมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเป็นร้านกะเพราร้านเด็ดที่สุดสำหรับผมเลยนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผมทานร้านนี้ผมรู้สึกว่าผมกินได้ทุกวันแล้วก็ไม่เบื่อเลยแล้ววันนี้ครับร้านเขานี่ไม่ธรรมดาเขาใช้แบบเนื้อพิเศษที่แบบไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนแต่วันนี้ผมจะไม่กินธรรมดานะผมจะเอาจานยักษ์ไปกิน เขาเรียกว่ากะเพรายกทัพเจ็ดกิโลนี่แต่เป็นร้านไหนเดี๋ยวผมพาไปดูกันไปฮะอ่า นี่ไงร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้เลย มาถึงเรียบร้อยแล้วครับผมกะเพราพี่จี นี่บอกเลยเป็นร้านที่ผมกินเนี่ย ตลอดยี่สิบกว่าปีนะครับคือไม่เคยเบื่อเลยแล้วก็ไปร้านอื่นเนี่ยจริงๆแล้วอะผมกล้าพูดนะก็ไม่มีใครถูกใจเหมือนจ้ะ นะเนี่ยอย่าหลับดิเนี่ยมีคนติดต่อไปเล่นซีรีส์ยังไม่ไปเลยนะ
แฟนคลับเรียกร้องนะ
เออเนี่ยแฟนคลับเรียกร้องมากนะเขาอยากเห็นแบบจีทำกับข้าวให้เคยออกครัวอีทแหลกใช่ป่ะ
ใช่
คนเอาไปจดสูตรทำตามกันเยอะมากวันนี้พี่อยากให้จีทำกะเพราจานยักษ์ กะเพรายกทัพเจ็ดโลเดี๋ยวจีถือไว้แต่ที่ผมบอกนะว่าเนื้อพิเศษนะครับคือเนื้ออะไรวันนี้เราจะใช้นี่เลยครับผม First Pie J Series ครับผมนี่เป็นเนื้อคัตสึทอดกรอบจากพืชครับ นี่เห็นไหมแล้วก็อีกอันนึงนะที่ผมจะใช้ก็เป็นอันนี้นะครับผมเป็นเนื้อสับพร้อมปรุงจากพืชเหมือนกันเราจะใช้อันนี้ทำเป็นเนื้อพิเศษทั้งสองอย่างนี้ครับทำจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นพืชที่คนกินเจสามารถทานได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวให้จีเตรียมเครื่องอะไรเสร็จเดี๋ยวผมไปอุ่นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจีมาทำให้พี่กิน ไปครับผม นี่ครับผมเนื้อสับพร้อมปรุงจากพืชและสะดวกมากๆเลยและแค่เราฉีกนะแล้วก็เทใส่ชามเอาไปละลายด้วยไมโครเวฟนะครับผมแปดร้อยวัตต์หนึ่งนาทีนะครับแล้วเอามาผัดปรุงในกระทะตามใจชอบได้เลยเนื้อคัตสึทอดกรอบจากพืชนะตัวนี้ฮิตมากๆนะและสะดวกเหมือนเดิมนะครับแค่เราฉีกนะครับเทลงหม้อทอดใช้ความร้อนสองร้อยองศาตั้งเวลาแค่สิบนาทีแค่